สวัสดีครับเกมเมอร์สาย PC
ครับสวัสดีครับผม
มีประสบการณ์ในการเล่นเกมหรือว่าวงการ PC เนี่ยมากี่ปีแล้วครับ
ถ้านับปีนี้ก็ปีที่สองเองครับ
โอเคครับผมก็แสดงว่ายังมีประสบการณ์ไม่ได้เยอะมาก แล้วอยู่ในวงการสาย PC นี้เล่นอย่างเดียวหรือว่าประกอบคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลด้วยครับ
ค่าคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลยังไม่เคยลองครับแต่เคยดูคลิปเขาสอนอยู่ครับ
อ่าฮะยังไม่เคยมีประสบการณ์นะครับ แล้วเคยลองงัดงัดแงะแงะเกี่ยวกับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ด้านคอมพิวเตอร์ที่เป็นฝั่ง
ครับ
PC บ้างหรือยังครับ
เคยแล้วครับ
เคยแล้วตอนเรียนหรือว่ายังไงครับ
ตอนเรียนครับ
ถึงขั้นไหนครับที่เขาโรงเรียนได้สอนในการแกะแกะงัดงัดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลครับ
แค่รื้อซิงค์พัดลมกับถอดแรมแล้วก็ถอด HDD ครับแล้วก็แค่นั้นนะครับ
อ่าฮะ เป็นคอมพิวเตอร์แบบไหนครับเป็นแบบ โน้ตบุ๊ก PC หรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ all in one
เป็นแบบ all in one ครับ
อ๋อ all in one แบบบิวอยู่ในหน้าจอ
ใช่ครับ
หน้าจอทุกอย่างอยู่ข้างหลังจอคอมพิวเตอร์หมดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วคราวนี้ อุปกรณ์อยู่ข้างหน้านะครับ นั่นคือเครื่อง PlayStation 5 นะครับ
ครับ
ถ้าเคยมีประสบการณ์ในการงัดงัดแงะแงะก็แสดงว่ามือเนี่ยก็ต้องผ่านพวกไขควงมาก่อนบ้างนะครับ
ครับ
งั้นจะบอกว่าการอัปเกรด ตัว SSD
ครับ
M.2 ของเครื่อง PlayStation 5 คิดว่า ง่ายไหมครับ
ก็คงน่าจะง่ายกว่า
อ่าฮะคิดว่าคงจะง่ายกว่าในการเรียนครั้งก่อนที่คุณครูเขาสอนใช่ไหมฮะในการ
ใช่ครับ
งัดแงะเครื่อง PC All in One นะครับ
ครับ ครับ
งั้นคราวนี้เราจะมาทำการ แกะ เจ้าตัวเพจนะครับ ตัวฝาครอบเครื่อง
ครับ
ของตัว PlayStation 5 เพื่อที่จะ เอาตัว SSD ที่ติดตั้งอยู่ภายในเครื่องนี้ออกมานะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ ที่ไม่ค่อยจะมีประสบการณ์ในด้าน วงการด้านฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์มากนักนะครับ ว่าจะสามารถทำได้ง่ายเหมือนกับที่หลายๆคนว่ากันไว้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ได้นะครับของ PlayStation โดยตรงเลยอันที่ 2 ครับผม
อ๋อครับ
PlayStation 5 users can add a supported and its compatible cooling structure.
ตรงนี้เรา ข้ามไปเลย เราจะไปดูตอนวิธีการเปิด
You will also need a sturdy cable and a well
ฝา เครื่อง นะครับ
It is important that the PS5 has been updated to the latest system software.
เพราะถ้า ยังเปิดฝาเครื่องไม่ได้เราก็เข้าถึงตัว ฝาครอบตัว SSD ไม่ ได้นะครับ
Now that you have use your right hand to grip the edge of the bottom right corner and your left hand to grip the
ตำแหน่ง นี้นะครับเห็นไหมครับ เขา บอก
ครับ
ตรงหัวมุม
edge of the top left corner of the cover. Gently lift the cover up with the right hand. Slide the cover off with your left thumb while using your fingers to stabilize the PS5.
ดันสไลด์ ออกปึ้ง ก็จะออกมาจะหยุดก่อนไหม ครับ
As you remove the cover,
เดี๋ยวขอดูใหม่ฮะ
slide the cover off corner of the cover. Gently lift the cover up with the
เอาไหมหยุดตรงนี้เลย
bottom right corner.
หยุดตรงนี้ หยิบเลยครับ เครื่อง PlayStation 5 อยู่ตรงหน้า
นั่นแหละ
PC สายเกมเมอร์ฝั่ง PC เนี่ยกับการงัดแงะตัวเครื่อง PlayStation 5 เนี่ยมันจะง่ายตามที่เขาว่ากันว่าไหมนะครับ ผมว่าอันนี้คลิปตัวนี้ ดูยากไปหรือเปล่า
ครับ
อันนี้น่าจะเห็นภาพง่ายสุดแล้วหยุดไหมครับหยุดไหมครับ
The top right of the
หยุดก่อนครับ
Locate the M.2
หยุดไหมหยุดไหม
top right of the panel, hand at the bottom, pull the top facing down, side panel. Make sure to place that facing down with one hand at the bottom. Pull the
งงนะ ครับงงนะ
top right of the panel and slide down.
ดูเหมือนง่าย
Locate the M.2 storage expansion cover and remove
ดูเหมือนง่ายนะครับเห็นไหมครับ
with your thumb. Just simply slide to remove.
เอาแล้ว ครับ
Locate the M.2 facing down with one
ไม่ง่ายนะครับผมว่าดูแล้วไม่ง่ายเหมือนกับที่ หลายๆสำนักเขาบอกกันนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์ทางด้าน
Pull the
ฮาร์ดแวร์นะครับ ขนาดว่าเราดูตามคลิป YouTube ต่างๆนะครับสอนแล้วแต่ว่าถ้าประสบการณ์ในการแกะงัดต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยบางครั้งการลงน้ำหนักเนี่ยก็อาจจะยังไม่กล้านะครับที่จะ ลองเสี่ยงในการ ออกแรงนะครับ ดันไปด้าน นี้ ด้านซ้ายมือของคุณ
Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no,
อ๋อนะครับ นี่คือ ประสบการณ์ล้วนๆนะครับเห็นไหมครับ ทุกอย่าง
Hey guys, today we are going to assemble the WD Black XL850 NVMe SSD with heatsink
จะเกิดผิดพลาดได้เสมอ เสมอนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือประสบการณ์ที่ทุกคน
into the PS5. Let's go.
หาไม่ได้นะครับหาไม่ได้ แล้วคราวนี้ลองประกอบกลับไป เราจะรู้แล้วว่าน้ำหนักในการที่จะออกแรง นะครับมันทำยังไง
First, place the PS logo on the side panel. Make sure to place that facing down. With one hand at the bottom, pull the top right of the panel and slide down. Locate the M.2 storage expansion cover.
ซึ่งตอนที่ผมทำครั้งแรกๆนะครับ
Just simply slide to
ผมก็ ออกแรงเยอะประมาณนี้แหละนะครับ
locate the M.2 screw and remove.
ก็จน ทำตัว body เป็นรอยนะครับ
There will be two pieces, the M.2 standoff and the M.2 screw.
ต้องให้ดังแก๊กครับ ใส่เข้าไปต้อง ให้ดังแก๊กครับ
Place the standoff at the 80 mark.
Notice the SN850's drive M-key connection. Gently place the drive in the M.2 slot and place it until you feel a slight pull. With one finger pushing down the drive, replace the M.2 screw facing the drive. Reinstall the expansion
รู้น้ำหนักแล้วใช่ไหมครับว่าจะต้องออกแรงระดับไหนใช่ไหมครับ
ครับ
ลองอีกรอบครับผม
Place the side panel and slide up.
ไม่ใช่ครับมือคุณจะต้องคอยประคองตัวฝาตัวนั้นไว้เพราะว่าถ้าคุณทำเหมือนเดิมเดี๋ยวมันก็จะ ดีดออกมาเหมือน
Well, there you have it.
เดิม
That's how you install the WD Black SN850 NVMe SSD with heatsink inside the PS5. I hope you enjoyed the tutorial.
มันเริ่มดีขึ้นเห็นไหมครับเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น ไม่ได้กระเด้งกระดอนเหมือนกับครั้งแรกลองอีกครั้งครับ มันไม่มีนะครับที่เพื่อนๆว่าเฮ้ยถอดเสียบเข้าเสียบออกบ่อยๆเนี่ยมันจะหลวมนะครับอันเนี้ยผมถอดเกือบ น่าจะเกิน10รอบเลยนะครับเมื่อกี้น้องเขาออกแรงปุ๊บยังดีด ไปไกลเลยนะครับ ครั้งที่3ตามจริงมือจะต้องประคองตัวที่ฝาไม่ใช่ตัวที่ตูด ใช่ เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้ มันจะดูแบบ ง่ายมาก เห็นไหมครับแบบนี้นิ่มๆนะครับง่ายๆสบายๆอันนี้ รับจ้างเลยครับรับจ้าง
ครับ
ถอดฝา PS5 นะครับ
ครับ
<laughs> ทำได้นะครับทำได้
ครับ
เป็นไงครับสอบถามหน่อยประสบการณ์ในการถอด ฝาเครื่อง PlayStation 5 ตอนแรกเนี่ยคิดว่าง่ายเหมือนกับที่คิดไหม
ตอนแรก ก็เปลี่ยนความคิดที่ผมเปลี่ยนไปเลยนะครับความคิดผมที่เปลี่ยนไปเลยฮะเพราะตอนแรกถ้าที่จากดูในคลิปเนี่ยมันก็แค่เหมือนกับเหมือนเราสไลด์ออกมาใช่ไหมครับแต่พอทำจริงๆเนี่ยเฮ้ยทำไมเรา
อ่าฮะ อ่าฮะ เออ
ดันไม่ออกว่าอะไรอย่างเงี้ยค
เออดันไม่อือก
อในตัวอย่างเขาแบบมีลูกศรอะไรผมก็แบบดูตามเขาแหละเขาบอกให้เอามือข้างนึงกดอะไรก็นั่นแหละครับทำตามเขามันดันไม่ออกฮะ
อ่าฮะ ใช่ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้หลายๆคนนะครับแต่ถ้าคนไหนที่ครั้งแรกแล้วทำตามได้แบบง่ายๆสบายๆเนี่ยก็ถือว่า
ครับ
ฝีมือไม่ธรรมดานะครับฝีมือไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าขนาดตัวผมเองเนี่ยครั้งแรกๆเนี่ยผมก็ยังออกแรงมากจนเกินไปนะครับจนทำให้ตัวเครื่องเป็นรอยมาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับลอง เปิด heatsink นะครับเปิด heatsink ดูในการเปลี่ยนนะครับว่ามันจะยากมากน้อยขนาดไหนนะครับมีไขควงไหมครับ
หาอยู่ครับ
ไขควงเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆนี้เป็นน้องตั้งนะครับน้องตั้งเป็นมือใหม่เลยนะครับในด้านฮาร์ดแวร์แบบไม่เคยมีประสบการณ์นะครับอันนี้ก็เป็นการเลือกใช้ไขควงนะครับเอาให้เพื่อนๆดูเลยว่าถ้าคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์ทางด้านฮาร์ดแวร์ในฝั่งของ PC นะครับจะมา ทำในด้านของฮาร์ดแวร์ของฝั่งคอนโซลอย่าง PlayStation 5 เนี่ยก็ค่อนข้างดูแล้ว ลำบากนะครับลำบากหน่อยนะครับทางที่ดีก็ควรที่จะหาผู้เชี่ยวชาญคอยประกบแนะนำดีกว่านะครับถึงแม้จะดูตัวคลิป YouTube แล้วก็ตามนะครับแต่ว่าถ้า ออกแรงแบบเหมือนกับน้องตั้งเมื่อกี้ล่ะนะครับที่ดูแล้วเฮ้ยไม่กล้าออกนะครับก็อย่าเสี่ยงนะครับก็อย่าเสี่ยงดีกว่านะครับก็หาคนที่มีความเชี่ยวชาญนะครับแต่ว่าเนี่ยน้องเขาอยู่กับผมนะครับก็เลย พอที่จะให้คำแนะนำได้นะครับว่าเฮ้ยว่าควรที่จะทำยังไงนะครับและผมก็รับได้นะครับว่าถ้าเกิดน้องตั้งเมื่อกี้เกิดออกแรงผิดนะครับเกิดเครื่อง PS5 ปลิว หล่น ทับนะครับลงมา สู่บนพื้นแตกหักเนี่ยผมก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนะครับ โอเคเป็นไงครับ
ครับ
การถอดตัว heatsink คิดว่าไม่ยาก
อันนี้ไม่ยากครับทุกคนทำได้ครับเหลือแค่เราต้องใช้น็อตให้ถูกให้ใช่ดิครับเราต้องใช้ไขควงให้ถูกประเภทครับ
ไม่ยาก ไขควงให้ถูกประเภทนะครับโอเคลองขันให้เพื่อนๆดูเลยก็ได้
ครับให้ตรงรู
ดึงออกมา ดูนะครับว่าจะหักไหม ถอดออกมาได้
ครับ
แล้วคราวนี้ถ้าจะใส่กลับเข้าไปล่ะ
ก็ต้องดูให้ตรงล็อกนะครับ
ครั้งแรกไหมเนี่ยที่ใส่ SSD แบบ M.2
อ๋ออันนี้น่าจะครั้งที่สองแล้วครับ
ครั้งแรกนี้ไปใส่ที่ไหนครับ
โน้ตบุ๊กครับ
อ๋อโน้ตบุ๊ก
อ่า
โอเคแล้วก็ใส่ฝาครอบซิงค์กลับเข้าเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ครับ
ประกอบฝาเพจ โอเค เรียบร้อย
ครับ
นะครับ ฝากบอกอะไรเพื่อนๆไหมสำหรับมือใหม่คนที่เพิ่งได้เครื่อง PS5 ในวันนี้หรือว่าเมื่อวานหรือว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ ถ้าอยากจะเปลี่ยน อัปเกรดความจุของตัวเครื่อง PS5
ก็ตอนถอดนะครับผมแนะนำว่าให้ไอ้มือตรงที่เราประคองเนี่ยแบบพยายามแบบให้ประคองเนี่ยครับให้แบบให้มันคุมส่วนที่มันแบบ ที่มันจะหลุดออกครับให้มันแบบมันชนพอดีครับให้มันเหมือนกันเอาไว้ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราถอดเราไม่ได้ประคองตรงส่วนนั้นไว้
ใช่ครับ
แล้วก็ไปออกแรงปุ๊บ
มันก็เลยปลิวเลยครับ
ตัวฝาเพจมันก็ปลิวว่อนไปเลยนะครับ
ครับ แล้วก็ตอนดันนะครับพยายามง้างครับง้างเสร็จปุ๊บเราก็ออกแรงดันให้เต็มที่ครับ ถ้าเรามือว่าเข้ามือแบบมีมือประคองไม่อยู่แล้วไงก็ถ้าออกแรงดันเต็มที่ยังไงมันก็แบบ มันก็ติดมือเราครับ
อย่างน้อยก็ยังมีมือเราบล็อกไว้อยู่
เซฟอยู่ครับใช่ครับ
นะครับ ก็เป็นเทคนิคครั้งแรกเลยใช่ไหมครับครั้งแรกเลยนะครับที่ได้
ครับ ครับ
แกะตัวฝาเพลทของตัวเครื่อง PlayStation 5 นะครับ PlayStation 5 มีอะไรจะฝากกับเพื่อนๆไหมครับ
ครับ ถ้าใครที่ได้เครื่อง PS5 มาแล้วก็ผมแนะนำนะว่าดูแลเขาเหมือนกับเป็นเพื่อนคนหนึ่งแล้วกันนะครับนะ เพราะว่าดูแล้วก็
โอเค
เป็นรอยง่ายหน่อยครับ
มันเป็นรอยง่ายนะครับ
ครับ
โอเคครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม